สวัสดีครับ ผม BankLT ครับ ตอนนี้อยู่ที่ศาลหลักเมืองของสุราษฎร์ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จะมาวันนี้มาถ่าย time lapse นะฮะ ก็เป็นกล้อง Action Camera เนี่ยฮะ ของ Action Camera ถ่าย ศาลหลักเมืองฮะ ตอนนี้ตอนเย็นครับ ห้าโมงยี่สิบ ก็กะว่าจะตั้งไว้สัก หนึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ตัวกล้องนี่คือผม ตั้งเอาไว้ให้ถ่ายช็อตละ ห้า วินาที ก็คือ time lapse เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ เอ่อ เป็นภาพ ถ่ายต่อเนื่องติดติดกันนะฮะ ผมก็ตั้งไว้แต่ละภาพเนี่ยระยะห่างอยู่ที่ ห้า วินาทีนะฮะ ก็ เอ่อ ตัวเนี้ยผมจะตั้งไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วทีเนี้ยแบตของแบตของกล้องตัวเนี้ยมัน มันค่อนข้างเก็บ ไฟไว้ได้น้อยนะฮะ มันมันมันอยู่ได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง ทีนี้ผมก็ต้อง เอ่อเอาแหล่งพลังงานสำรองมาก็คือ power bank เนี่ยฮะ อ่านี่นี่คือสาย power bank นี่นะฮะ สาย power bank คือมันมันตัวนี้มันสามารถเสียบ power bank เข้าไปได้นะฮะ ก็เสียบมาแล้วก็ผมจะเก็บเอาไว้ใน ในกระเป๋านี้นะฮะ power bank เก็บเอาไว้ในนี้ นะครับ นะฮะ อยู่ในเนี้ย เพื่อเก็บเอาไว้ในกระเป๋าเพื่อ เพื่อป้องกัน ป้องกันอะไรต่างๆด้วยเผื่อมันตกเผื่อมันอะไรฮะ มีกระเป๋าไว้ปลอดภัยดี แล้วก็ กล้อง Action Cam นี่ก็คือผมจะตั้งเอาไว้ กับขาตั้งกล้องนะฮะ ขาตั้งกล้อง เพราะว่า เอ่อ การถ่าย time lapse ก็คือต้องให้กล้องอยู่นิ่ง แล้วก็บันทึกภาพไปเรื่อยๆ บันทึกภาพ ในขณะที่ภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เก็บไปทีละนิดทีละนิด ครับผมมาดูวิธีการตั้งค่าการถ่ายภาพ Time Lapse ในกล้อง Action Cam Model SJ สี่พัน นะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นกล้อง clone นะครับ หรือว่า SJ สี่พัน แท้นะครับ ก็เมนูจะเข้าประมาณนี้นะครับ จะเหมือนเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นกล้องพวก GoPro อะไรพวกนี้ผมผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำว่า การตั้งค่า ในการถ่ายภาพ Time Lapse เนี่ย นะครับ เราเราจะตั้งค่ายังไงนะครับ ก็ Time Lapse นี่ก็จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น resolution ข้างบนเนี่ย อันนี้คือวิดีโอนะ เราไม่ต้องไปยุ่งมัน เอ่อ เอช ดี อาร์ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมปรับเป็น on ครับ เพราะว่า ผมถ่าย ในเวลา ช่วงพระอาทิตย์ตกนะฮะ บางครั้งมันอาจจะมี Dynamic Range ที่บางทีบาง ส่วนท้องฟ้านี่มันสว่าง แล้วก็ส่วนที่เป็น subject เป็นศาลหลักเมืองที่ผมถ่ายเนี่ยมันอาจจะมืดนะครับ ผมก็เลยเปิดเอาไว้ให้มันเปิดในส่วนสว่างตรงนั้นนะครับ Capture Mode ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลย อันนี้ คือที่เราจะตั้งค่านะครับว่า ภาพแต่ละภาพเนี่ยระยะห่าง ห่างกี่วินาทีเป็นเวลาเท่าไหร่นะฮะ คราวนี้ผมตั้งไว้ที่ห้าวินาทีนะครับ ตั้งไว้ห้า ห้าวินาทีนะ แล้วก็ ส่วนเวลาถ่ายภาพเนี่ยหนึ่งชั่วโมง ผมก็จับเวลาเอา ใช้นาฬิกาส่วนตัวเนี่ยครับ จับเวลาเอาเลย ส่วนตรงนี้นะครับ Photo Size ตรงนี้จะเป็น Photo Size ของภาพนิ่งนะฮะ ก็จะมีให้เลือกขนาดต่างๆนะครับ ผมเลือกเป็น Max สุดๆเลย ก็คือที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เวลาผมถ่ายเนี่ย แล้วเวลาเอามาใส่ในโปรแกรมตัดต่อเนี่ย เวลาเรียงภาพกลายเป็นภาพ time lapse แล้วเนี่ย ผม ผมจะชอบทำให้มัน มันมีการซูมนะ ซูมเข้าซูมออก แล้วพอเวลาเราเลือกเป็นภาพขนาดใหญ่เนี่ย เวลาเราซูมเข้าซูมออกภาพอ่ะ มันจะไม่แตกนะครับ ภาพมันจะไม่แตกครับ อันนี้ผมเลือกเต็มไปเลย สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ โอเค แล้วก็ quality quality ตรงนี้ผมก็เลือกเป็นไฟล์นะครับ Sharpen นะครับ ความ ความคม ผมเลือกที่ normal นะฮะ เลือกให้มันกลางๆ ก็ไม่อยากได้แบบคมมาก ภาพก็ออกมาไม่สวย อ่า ตรงนี้ white balance ครับ white balance ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเลย เพราะว่า ถ้าเราไปตั้ง auto เนี่ย เวลาเราถ่าย time lapse แล้วแสงมันมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเนี่ยครับ แสงธรรมชาติมีการเปลี่ยน แล้วกล้องอ่ะมันจะ มันจะคำนวณให้ภาพของเรามันจะใกล้เคียงกับแสงสีขาว เพราะฉะนั้นแสงที่ออกมาในภาพมันจะไม่มีความนิ่งนะครับ เราก็ควรจะตั้ง fix ไปเลยนะครับ ไม่ควรที่จะตั้งเป็น auto นะฮะ ภาพมันจะออกมาแบบเดี๋ยว ส้มมั่งเหลืองมั่งอะไรต่ออะไรมันจะมั่วนะครับ ครั้งนี้ผมตั้งเป็น Daylight นะครับ ก็สภาพแสงก็ดูเอาว่า สภาพแวดล้อม เราตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ Color นี่ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน ไอ เอส โอ ตรงนี้ เอ่อ เป็นค่า การปรับแสง อืม ปรับค่าแสงครับ ค่าเดียว ตัว ตัว ตัวแปรเดียวที่ ที่ ที่กล้องตัวนี้จะ จะปรับได้นะครับ พวก speed shutter พวกรูรับแสงกล้องแบบนี้มันก็จะไม่มีมาให้เราปรับนะครับ ผมก็ตั้งเป็นร้อยเลย เพราะว่ามันก็ ใช้ขาตั้งกล้องนะ ไม่ได้ใช้มือ มันก็ภาพมันก็ มันก็นิ่งโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก noise ที่จะเกิดจากภาพเนี่ยมัน มันจะไม่เกิดมากด้วย ผมก็เลยตั้งไว้เป็นร้อยนะครับ ออโต้นี้ก็ไม่ตั้งอยู่แล้ว เพราะว่าอยากให้มัน มันเป็นค่าที่คงที่นะ มันจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนไปมาก มัน มันจะไม่เคลื่อนไหวมากนะครับ ภาพออกมา มัน มัน มันจะดูไม่ดีนะครับ ก็เลยตั้งไว้ที่ร้อยนะครับ exposure ชดเชยแสงตรงนี้ก็ไม่ได้ไปปรับอะไรครับ ไม่ได้ไปปรับอะไร อ่า date stamp นี่คือ off ครับ ปิดไว้ เพราะว่าเวลามันมีวันที่กับเวลาในภาพ คือผมไม่ต้องการตรงนั้นนะฮะ ผมก็เอาออก แต่บางคนใส่ ใส่มามันก็เป็น เป็นอะไรที่เก๋เหมือนกัน เพราะว่าเวลา เอ่อ ภาพมันเรียงกันมากๆเนี่ย แล้วมันมีเลข เลขรันอยู่ข้างล่างนะ เป็น เป็น เป็นแบบตัวเลขเวลาอะไรเงี้ย เออ มันก็สวยดี ก็แล้ว ก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับ อืม power off นี้ ต้องปิดไว้นะครับ อย่าให้มันปิดเครื่องอัตโนมัติ เพราะว่าเราจะตั้งกล้องทิ้งไว้เป็นเวลานานนะครับ Screen Saver นี้ก็เพื่อประหยัดแบตนะครับ ก็ให้ตั้งไว้ที่ หนึ่ง นาทีก็พอ ถ้าเราไม่มีการไปทำอะไรมัน มันก็จะปิด ปิด เอ่อ หน้าจอให้นะครับ โดยอัตโนมัติ นะครับ Frequency Frequency อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ นะครับ มี พี่เขาแนะนำมาพี่ที่รู้จักกันนะครับ บอกว่าควรจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบ ส่วนเหตุผลว่าทำไม ห้าสิบ หกสิบ นี่ผม ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ต้องยอมรับว่าไม่รู้จริงๆนะฮะ ก็พยายามหาอ่านครับ ยัง ยังไม่เจอเลยว่า เอ้ย มัน มันยังไง Frequency นี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูเฟิร์มแวร์นิดนึงว่าเครื่องผมเวอร์ชันอะไรเป็นแบบไหนนะครับ อ่า ของผมจะเป็นรุ่นนี้นะครับ คิดว่ารุ่นต่างๆก็น่าจะไม่หนีกันจากนี้มากนะฮะ อ้อ รุ่นนี้เวลาถ่าย time lapse เนี่ย เวลาเราเข้าไปที่ Capture Mode เนี่ย เอ่อ เฟิร์มแวร์เวอร์ชันเนี่ยมันจะมีการ การแบ่งเป็นแบบ สอง วินาทีด้วยนะครับ ถ้าเป็นเฟิร์มแวร์รุ่นก่อนๆนี่ก็คือมันจะมีตั้งแต่ ห้า วินาทีขึ้นไป นะครับ ก็ ก็ตัวนี้ก็ทำมาแบบโอเคเลย เราจะได้ใช้ถ่ายแบบหลากหลายขึ้นนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็มีแค่นี้ครับ ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่ากล้องในการถ่ายภาพ Time Lapse นะครับ โอเค ส่วนสำคัญก็คือ Capture Mode ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือส่วนสำคัญเลย แล้วก็ไปตั้งค่าเวลาเอาไว้นะครับ ว่าต้องการที่จะให้ภาพเนี่ยห่างกัน เอ่อ ระยะเวลาเท่าไหร่ โอเคครับ เวลาเราตั้งค่า ให้ภาพมันห่างกัน แต่ละช็อตเนี่ยกี่วินาทีเราจะเลือกยังไงว่า ว่า วิดีโอของเรานั้นนะ เอ่อ time lapse ของเรานั้นนะควรควรจะเลือก เป็นกี่กี่วินาทีนะฮะอย่างเช่นเนี้ยครั้งนี้ของผมเลือกเป็นห้าวินาที ห้าวินาทีต่อหนึ่งช็อต นะครับ ก็ต้องดูว่าไอ้ ไอ้ subject ที่เราถ่ายนั่นน่ะมันมีการเคลื่อนไหว ช้าหรือเร็วยังไงนะครับก็แล้วแต่ว่า ว่าไอ้ที่มันเคลื่อนไหวนั่นนะช้า หรือว่าเร็วแค่ไหนนะฮะ เอ่อหลักๆวันนี้ก็คือผมผมต้องการจะมาเก็บเมฆนะฮะอยากให้เห็นเมฆที่มันไหล ก็ตั้งไว้ห้าวินาทีมัน มันมันจะได้เมฆที่ไหลค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่มันเคลื่อนไหวได้ช้ากว่านั้นนะอย่างเช่น อย่างเช่นดอกไม้บานอะไรเงี้ยก็ เราก็ตั้งตั้งค่ามัน เอ่อช้ากว่านี้ได้อย่างเช่นเป็นสิบวินาทีหรือสิบห้าวินาที นะครับ เอ่ออย่างเช่น จะถ่าย time lapse ถั่วงอกขึ้นมาอย่างเงี้ยให้เห็นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วๆอย่างเงี้ยนะ ก็ก็เลือกเลือกให้มันช้าลงนะครับ แต่ถ้าจะไปถ่ายอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วหน่อยเร็วเร็วกว่าเมฆอย่างเงี้ยอย่างเช่น เอ่อรถวิ่งเงี้ยถ้าเราตั้งไว้ห้าวินาทีมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่สวยอ่ะมันอาจจะแบบ ตึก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 เร็วไปอย่างเงี้ย ก็ตั้งไว้สักสองวินาทีต่อหนึ่งช็อตนะฮะก็ก็เป็นเป็นเป็นหลักแบบนี้ในในการตั้งว่า เอ่อ time lapse ของเรานั้นนะตั้งระยะห่างของแต่ละภาพไว้กี่วินาทีนะครับก็ก็ดูกันแบบนั้นว่าตัว subject มันเคลื่อนไหวช้าหรือเร็วแค่ไหน ก็ต้องดูเอานะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ เอ่ออีกเรื่องนึง ในวันนี้ที่ที่มาถ่ายเนี่ย เวลาผม ถ่ายแสงแบบนี้ถ่ายแสงเช้าแสงเย็นแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ผมจะพกมาตลอดก็คือคือเข็มทิศนะครับ เข็มทิศ เพราะว่าเอาไว้ดูว่า เอ่อ กล้องที่เราจะหันหน้าไปเนี่ยมันหันหน้าไปทางทิศไหนบางวันเมฆเยอะ นะครับเราไม่รู้ว่าพระอาทิตย์มันอยู่ไปทางไหนทีนี้เราเราเราจะเดายากนะผมก็เลยต้องพกเข็มทิศมาด้วย ทีนี้เนี่ยวันเนี้ยเราผมมาถ่ายตอนเย็นแล้วก็ เอ่ออยากได้แสงที่ ที่มันไม่เปลี่ยนไปมาก เพราะว่าตอนเย็นน่ะมันเนี่ย แสงมันกำลังพระอาทิตย์กำลังตก นะครับ ผมก็เลยหันหน้าไปทาง เอ่อ ทิศตะวันออกตรงข้ามกับพระอาทิตย์นะฮะ เพราะว่า อ่า นี่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าอยากได้ อยากได้ เอ่อ ข้างหลังที่แบบ มันตามแสงอะครับ ที่ ที่ไม่ได้ย้อนแสงเราเห็น เห็นเป็นแสงพระอาทิตย์ เปลี่ยนเยอะๆ เอ่อ ตรงนั้น วันนี้ วันนี้ผมยังไม่ได้มาเก็บตรงนั้นนะ ผมก็เลย ก็เลยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกถ่ายในตอนเย็นนะครับ อืม ส่วนมัน มันแล้ว มันแล้วแต่ใครนะครับ ว่า ว่ามาถ่ายแล้วจุดประสงค์ในการอยากได้ภาพจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพแบบแสงส้มๆนะ ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งมันจะย้อนแสงนิดนึง แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยจะได้ จะได้แสงของ ของซันเซ็ต แสงของพระอาทิตย์ตก จะได้เป็นแบบสีส้มอะไรเงี้ย จะได้พระอาทิตย์ตรงนั้น โอเค แต่ แต่วันนี้ผมอยากได้ตามแสงก็เลย หันหน้าไปด้านนี้ ครับ หลายคนดูกล้องแล้วผมอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้กระดาษนี่มันมาจากไหน ก็จริงๆ จริงๆคือผมยังไม่มีอุปกรณ์เสริมคือเป็นตัวยึด ตัวยึด เอ่อ action camera กับ กับ เอ่อ ตัวขาตั้งกล้องนะ ผม ผมยังไม่มี นะครับ <laughs> แล้วพอดีมีไอเนี้ยเป็นตัว ไอเนี้ยครับ อืม มันเป็นตัวยึดของโทรศัพท์มือถือ แล้วทีนี้มัน มันจะใหญ่กว่า เอ่อ เอ่อ body ของกล้อง Action Cam อ่า เนี่ยมันจะใหญ่กว่า มันก็เลยมีช่องว่างอยู่นะ ทีนี้ผมจะเอามาใช้เนี่ย ก็ต้องเอากระดาษยัดไปนะ ก็เลยดูแบบตลกตลกวันนี้ ไม่เป็นไรครับ มีพอมีพอใช้ฮะ อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะ ก็มันก็อยู่ได้ โอเคนะ อยู่ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ถ้า ถ้ามีก็ซื้อของของมันดีกว่านะฮะ อย่าแบบนี้มันอันตรายเกินบางครั้งโดนกระแทกโดนอะไรมัน อาจจะหล่นได้ นะครับ ก็ Action Cam ตัวนี้ของผม เอ่อ เป็นโมเดล SJ4000 clone นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทีเนี้ยผมจะ มันจะได้รูปภาพนิ่งมา แล้วก็ต้องเอาไปเข้าโปรแกรม ตัดต่ออีกทีนึง โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ว่าเสร็จแล้วภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ